เฮ้ย วันนี้ทำอะไรดี เบื่อแล้วนั่ง เล่นเว็บทั้งวัน ลองเข้าไปดูดิ เผื่อมีอะไรอัปเดตใหม่ๆ เฮ้ย EP คูณ2ไม่ใช่ ออนไลน์ไม่ใช่ แผนที่ใหม่ ความท้าทายใหม่หุบเขามังกรโบราณ เฮ้ย นี่มัน เอ้ย หรือว่าแบบมังกรที่เขาว่ากันว่าจะมา ขยายขีดจำกัดเพื่อระดับเลเวล 180 แผนที่ใหม่ monster ใหม่ หุบเขามังกรโบราณ รังมังกรโบราณ เฮ้ย นี่มัน map ที่เกาหลีเขาอัพมาก่อนหน้าเราสักพัก เยสเคเขาอัพมาใหม่แล้วอะอย่างนี้ต้องไปลองกันแล้วครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Ghost Online เช่นเคยผมKRITXZEEDนะ วันนี้อยู่ในตัวละครเทพกฤษซาดิสนะครับผม ก็ช่วงนี้ที่หายไปประมาณ 5 วัน 6 วันคือผมไปเที่ยวมา ก็ต้องขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปอะไรนะ ก็พอวันนี้กลับบ้านมาเนี่ยเพิ่งมาถึงเลย 4 ทุ่มนะครับ เปิดเข้าดู Ghost เห็นเขาว่ากันว่าแบบใหม่นะ monster ก็น่าจะประมาณเวล180 ได้นะครับ 70 กว่า 180 ผมก็เลยเนี่ยเพิ่งเข้ามาก็เลยว่าจะลองไปดูกันนะครับผม ว่ามันอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ ถ้าดูจากแมปแล้วรู้สึกว่าแผนที่ทั้งหมดน่าอยู่หนานฟงปะนี่อังโกลาไปทางและทุ่งกว้างใช่ไหมแล้วก็จะไปทางหุบเขาครับ มนุษย์หิมะลาวามังกรสุนัขจากนรกนะ มนุษย์หิมะเขตล่า นี่ลาวามังกร hell dragon baby นะครับผม ก็ map จะเพิ่มมาประมาณนี่ 1 2 3 4 5 5 map รู้สึกที่เป็นบอสตัวใหญ่น่าจะเป็น hell dragon นะฮะ โอเค เราจะต้องไปตามล่ามังกรยักษ์กัน ตอนนี้ตัวละครผมเวล151 แล้วนะ นี่ของก็ครบสูตรเต็มที่ครับผม ไม่อยู่หลายวันเราก็เปิดอันนี้กัน โอเค สัตว์เทพเรียบร้อย ยาเดี๋ยวเราไปใช้เป็นในนี้แล้วกัน เขาเรียกว่า นี่นะอมฤตนะครับ ปึ๊บ โอเคใช้เลย คาดว่าต้องใช้เยอะแน่ๆ ก็จัดไปเรื่องไอเทมเรียบร้อย คราวนี้เราก็จะไปอังโกลากันนะครับ รู้สึกว่าถ้าไปเราไปเมืองพฤกษาก่อน แล้วก็ไปหาแท็กซี่เมคานที่ขี้เกียจเดินนะครับ มาอยู่แบบไหนวะ นี่เจอแล้วครับ ก็ถ้าใครที่อยากไปคือมาที่เมืองนี้แท็กซี่กันเวลาแล้วไปอาณาจักรอังโกลานะ แค่เสียงเมืองมันก็น่ากลัวแล้ว เดี๋ยวผมขอทำการเพิ่มขยายปานก่อนแล้วก็ หยกแดงนะครับ แล้วก็ เพิ่มเลือดสักนิดหนึ่งนะ ก็พอผมบัฟปุ๊บเลือดจะมี 19K ประมาณ 19,000 เดี๋ยวบัฟก่อน อุ๊ย กดผิด โอเค เราลองไปครับ เฮ้ย มีคนเวล อันนี้เป็นแมป ทุ่งกว้างนะครับ แมปทุ่งกว้าง โอเค เราไปสำรวจกัน ครับ มาจะ เพิ่งเข้ามา สู้สู้ สู้ๆครับ โอเค ทุ่งกว้างโซน2 เราเจอกับพวกนี้จะมอนเวลเยอะอยู่นะ โอ้เขากว้าง โอ้โห นี่มันมอนที่แบบ คนมันชอบอัญเชิญเนี่ยลองดูดิ เฮดเด้โหด ตัวละ 50,000 กว่าเหรอ ก็เยอะอยู่นะครับ โอเค ถ้าดูจากตามแผนที่แล้วเราต้องผ่านจุดพัก มังกร ก่อนเนาะ นี่ ทางเข้าสู่ hell dragon โอ้ย นี่ตื่นเต้นอะ แบบ อุ้ย แบบแม่งโคตรสวยอะ ดูดิ เป็นแมปเป็นลาวาครับผม นี่เป็น เข้าไปเนี่ยจะเป็นภูเขา hell dragon นะ เฮ้ย มอนเวลอะไรไม่รู้ แต่ผมป้องกัน 9,500 ลองดู นี่คือช่วงนี้คูณ 2 อยู่แล้วก็เข็มขัดกาโบผมได้ เท่าไหร่นะ ไม่เท่าไหร่ โอ้ยตัวได้ตัวละแสน เฮ้ย มีสุนัขจากนรกด้วยอ่ะ ใจเย็นทีละคนลูกทีละคน โอ้ยโหดนะครับ ที่เห็นผมโดนน้อยๆเนี่ยคือเราป้องกันเยอะไง นี่พอกลับมาแล้วคูณตัวละ200,000 อ๋อ นั้น1ดาว ไม่ตายวะตัวนี้ ลาวามังกรเริ่มแม่งโคตรเยอะ 203,000 เพราะว่า ลาวามังกรนี่ โอ้ ติดอัมพาตนะ ไม่ไหวไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ ปกติก็ตัวละ 150,000 170,000 ครับ โอเคแมปถือว่าใช้ได้นะเป็นแบบ อุ้ย 1,900 ถ้าคนเด็บน้อยๆผมแนะนำว่าอย่ามานะ ปึ๊บ อุ้ย 2,000 โอ้ยแทบร้องเลย อีกอย่างคือถ้าเปิดจิตตีใครเด็บไม่ถึงเลือดไม่ถึงเดี๋ยวตายเอา โอเคไปแมป2ครับผม แมป2นี้ ก็จะเจอเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือโครงกระดูก นี่ เรามาลองกัน ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่ให้ผมเดาน่าจะประมาณ170กว่า180เพราะมันปลดเลเวลอะเป็น180ไง คือถ้ามีปาร์ตี้นะแล้วช่วยกันตีนะผมว่า EP มันขึ้นกระฉูดอะ เพราะตัวหนึ่งไม่ได้เป็นแสนอะ ก็คือถ้าช่วยกันนะติดกระเด็นด้วยตัวไหนไม่รู้ โอ้ย200,000 กว่าครับ 290,000 ประมาณ 300,000 นะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ 200,000 นะผม ปีโครงกระดูกแล้ว เรียบร้อย 290,000 โอเคแล้วไปต่อครับ ไม่ไหวเลือดเยอะเกิน ดูแมปใหญ่ดิเป็นถึงไหน ตอนนี้เราอยู่นี่ เราต้องขึ้นไปแมป ข้างบนครับ รู้สึกจะมีคนตามมาเหมือนกัน โอเค ปึ๊บ คราวนี้เรามาถึงแมปนี้ แบบนี้เนี่ยเราจะเป็นแมปสุดท้ายที่จะมี hell dragon ลับ เราไปหา warp โอเค buff ไปเขาก่อน แมปลับอยู่ไหนอ่ะ บนใช่ไหม โอเคไปครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับ ได้แล้ว เขียวจะมีวอลเดอมอร์นะมาด้วยเป็น นินจาโอเคปึ๊บ อู้ยเย็ดเคแบบมังกร คนแม่งเยอะว่ะ นี่ครับเป็นแบบ มังกรคนมาตีกันฮะ โอ้ยนี่มีมังกรติดดาวด้วย โอ้ เราลองล่อมาทางนี้ก่อน โอเคทดสอบกันว่าโหดหรือเปล่า นี่เราทดสอบกับ Baby Duck Hell Dragon นะ ตัวใหญ่ ตัวนี้ตีครั้งหนึ่งเท่าไหร่ พันกว่า ผมว่า เลือดถ้าจะเยอะชิบหาย ขึ้นบนลูกขึ้นบนขึ้นบนกัน โอเค ขนาดแมวก็ใหญ่พอสมใหญ่ปานกลางไม่ได้ใหญ่มาก นี่เปิดมาก็เอา ตัวใหญ่เลยเนี่ย ไอ้สัส เฮ้ย กรรม แม่งไปรวมกันแล้วครับ โอ้ย โอเคครับผมว่าเราย้ายแนวดีกว่านะ เพราะมังกรมันบางทีพอปึ๊บปึ๊บ แม่งไปหาพวกฝั่งนี้ไงแม่งตีกันแล้วแม่งลุม เราต้องการแค่ทดสอบเห็นตัวเดียวนะ โอเคงั้นเราย้ายแนวครับ ไปแนว6แล้วกันไป ไม่ไหวเลยพวกนี้ โอเคครับ ไม่มีคน สบายแฮทีนี้ เราต้องการแค่มังกรตัวเดียว นะ แล้วเราจะเลือกว่าเราจะตัวไหน นะครับ แถวนี้น่าจะยาก เราต้องเอาฝั่งซ้ายแล้วเวลาตีต้องมาตี โอ้ยตีล่างก็อันตราย ตีบนนี้ โอเคได้แล้วหนึ่งตัว เอาตัวนี้แล้วกัน จะดูว่ามัน ตียากแค่ไหนนะ โอเคได้แล้วครับ 1,247,309 นะ ก็อันนี้น่าจะตัวธรรมดาได้ตัวละ1 ล้าน ล้านสอง ถ้าเป็นปกติไม่คูณใช่ไหมตอนนี้ผมมีคูณ2ก็เป็นคูณ3ก็ปกติจะได้ตัวละ400,000ตัวละ400,000กว่า ก็ถือว่าเยอะนะครับ พอยิ่งคูณนี้ได้เป็นล้านเลย ไอตอนแรกเราไปตีตัว ติดดาวนี่น่าจะ ได้สักประมาณ2 ล้านกว่าได้มั้ง ไม่ประมาณ1.8 ล้านนะครับ โอเค วันนี้ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะสำหรับการ ตีบอสในแบบลับ Hell Dragon นะครับผม ก็จะมีตั้งแต่เนี่ยมอนตั้งแต่แบบแรกก็คือจะเป็นมนุษย์หิมะ ลาวามังกรสุนัขจากนรกโดยลาวาเนี่ยจะให้พีเยอะหน่อย แบบนี้ผีโครงกระดูกลาวาได้ประมาณ 290,000 เวลาคูณนะ ถือว่าเยอะครับ แล้วก็ มาแบบนี้ Hell Dragon ก็ตัว Hell Dragon เนี่ยปกติ ก็ได้ประมาณ1.2 ล้านกว่าๆนะครับสำหรับคนที่ มีเข็มขัดแล้วก็ช่วงคูณ2ก็เป็นคูณ3นะก็ ถ้าไม่คูณอะไรเลยก็ตกตัวละประมาณ 400,000 กว่านะครับ แต่ถ้ามีเข็มขัดอยู่แล้วก็ตัวละ 800,000 กว่า นี่คือไม่ได้รวมแบบ buff EXP อะไรนะ คือถ้ามี EXP มีเสา มีม่วง มีอะไรเงี้ย คูณเข้าไปนี่แม่งได้โคตรเยอะอะ แล้วคือถ้าเวลกันเป็นตี้นะ ช่วยกันตีนะ ผมว่า เวลไวกว่าแบบ พวกแบบรับมังกรอีกนะครับ หรือแบบ ปรึกษาอะไรเงี้ยนะ ก็เป็นแบบใหม่ที่น่าสนใจครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย